สามชั่วโมงผ่านไปเนื้อหลุดร่อนจากกระดูกแล้วครับ น้ำซุปร้อนๆเทใส่ลงในหม้อ จัดวางเล้งของเราให้สวยงามน่าทานครับราดด้วยน้ำซุปร้อนๆแซ่บจี๊ดจ๊าด เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานมากครับ มันยั่วยวนมากครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ส่วนผสมของต้มเล้งแซ่บของเราในวันนี้นะครับก็มีเอียเล้งครับกระดูกสันหลังหมูใช้ทั้งแบบชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นยาวเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกไทยบดหยาบรากผักชีเกลือป่นซีอิ๊วขาว เรามาเริ่มกันที่ลวกเอียเล้งกันก่อนนะครับ เราต้องนำมาลวกก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือป่นลงไปสักหนึ่งช้อนครับ ใช้ไฟแรงในการลวกใส่เอียเล้งลงไป วันนี้ต้มหม้อใหญ่ครับ ฉลองหม้อใหม่ด้วยครับวันนี้เป็นหม้อใหม่นะครับซื้อมาจากแมคโครครับ ช่วงนี้นี่ผลิตภัณฑ์หัวม้าลายนะครับ กำลังลดราคาครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แมคโครนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ลดครึ่งราคานะครับ เพื่อนๆสนใจนี่ไปหาซื้อได้นะครับอย่างใบนี้นะครับราคาเต็มนี่รู้สึกว่าจะแปดร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ไปหาดูกันได้นะครับ รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบครับ พอเริ่มเดือดขึ้นมาอีกรอบเนี่ยครับเราปล่อยให้มันเดือดต่ออีกสักพักนะครับให้คราบเลือดคราบไขมันออกให้หมด ไอ้ที่ว่าเป็นฟองลอยหน้าเนี่ยนะครับให้มันออกมาให้หมด จะทำให้ต้มของเราเนี่ยไม่คาวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหวานจะออกนะครับน้ำหวานอยู่ในกระดูกส่วนลึกนะครับ ไม่ได้ออกมาง่ายๆครับ เนี่ยนะครับ หลังจากมันเดือดแล้วนะครับต้มต่อมาอีกประมาณสองนาทีทีนี้ให้เราไปเทน้ำทิ้งครับล้างน้ำเปล่าสักหนึ่งน้ำแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมต้มจริงกันครับ นำกระดูกหมูใส่หม้อเลยครับ เติมน้ำลงไปครับ เร่งไฟให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อน เราต้มทานเองเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะว่าเราต้องการความหวานของกระดูกให้มันเข้มข้นนะครับ เราไม่ได้ทำขายถ้าเราทำขายแล้วก็เข้าใจได้ครับเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อย แต่เราทำทานเองมีแค่นี้พอครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับน้ำต้มกระดูกจะหวานหรือไม่หวานนะครับ เพราะวันนี้จะไม่ใส่น้ำตาลกรวดไม่ใส่หัวไชเท้าไม่ใส่อะไรอย่างอื่นไปตัวเป็นตัวช่วยนะครับ ต้องการคอลลาเจนต้องการไขของกระดูกนะครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับมีฟองหลงเหลือก็ให้เราช้อนออกให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรต่างๆลงไปให้หมดเลยครับ พริกไทยด้วยครับ เกลือป่นครับ ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วก็ให้เราหรี่ไฟอ่อนสุดนะครับให้แค่เดือดขึ้นผุดผุดผุดเล็กน้อยแบบนี้นะครับ พอครับไม่ต้องไฟแรงนะครับย้ำว่าไม่ต้องไฟแรงนะครับ สำหรับต้มเล้งเนี่ยครับเราจะใช้เวลาต้มนานครับ สาเหตุที่เราต้องต้มนานนะครับเพราะว่าเราต้องการน้ำไขกระดูกน้ำหวานคอลลาเจนของกระดูกนะครับให้มันออกมา ต้องมีสองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นนะครับ ถ้าเราไปเร่งไฟแรงเนื้อด้านนอกเนี่ยครับมันจะหลุดร่อนออกมาก่อนมันจะสุกก่อนมันจะเปื่อยก่อน ในส่วนที่ติดกับกระดูกก็ยังไม่หลุดร่อน แต่นั้นคือสาเหตุเวลาเราต้มแล้วเนื้อมันไม่หลุดร่อนนะครับทานยากแกะยากทานยาก เราต้องต้มด้วยไฟอ่อนใช้เวลานานเนื้อก็จะหลุดร่อนออกจากกระดูก น้ำในไขกระดูกคอลลาเจนอะไรต่างๆก็จะออกมาครับ จะทำให้น้ำซุปเราหวานกลมกล่อม นะครับวิธีต้มเล้งก็ประมาณนี้นะครับ เตาแก๊สของเราหรี่ได้อ่อนสุดมากๆนะครับเราปิดสนิทแบบนี้เลยครับ เราสามารถเช็คดูได้ถ้าเราเปิดเราปิดไปสักพักแล้วเรามาเปิดดูนะครับ ถ้ามันเดือดพล่านเนี่ยแสดงว่าไฟเรายังไม่อ่อนพอ แต่ถ้าหรี่ไฟอ่อนสุดไม่ได้เราก็ปิดแง้มๆแบบนี้ครับ ผลก็คือต้องการให้มันเดือดแค่ปุดๆเล็กน้อยครับ อย่าให้เดือดพล่าน เดี๋ยวใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบครับ สำหรับเครื่องที่จะใส่ในชามนะครับตอนที่เราจัดเสิร์ฟก็มีผักชีฝรั่งผักชี พริกขี้หนูพริกแดงจินดาแต่เน้นไปที่พริกขี้หนูนะครับหรือว่าใช้พริกขี้หนูอย่างเดียวก็ได้สำหรับพริกเราจะซอยหรือตำก็ได้ครับตามสะดวกตามชอบมีน้ำปลาน้ำมะนาวก็น้ำตาลตัดรสนิดนึงครับ ตอนนี้ผมต้มเล้งมาได้สามชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต้มน้ำเดือดประมาณนี้ครับใช้เวลาสามชั่วโมง ผมคิดว่าน่าจะเปื่อยได้ที่แล้วครับ เนี่ยครับ กระดูก เนื้อหลุดร่อนจากกระดูกแล้วครับเนี่ยน้ำซุปเนี่ยให้เราชิมแบบรสชาติแบบอ่อนๆไว้นะครับไม่ต้องเข้มมาก ถ้าเราจะเพิ่มอะไรเนี่ยไม่ต้องเพิ่มเข้มมากเพราะเราจะไปปรุงแยกต่างหากในชามในหม้อเล็กอีกนะครับ นี่ครับ หวานน้ำต้มกระดูกมากเลยครับ พอเราได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปรุงใส่ชามกัน หรือว่าปรุงใส่หม้อเล็กครับ แล้วแต่ตามที่เราต้องการนะครับชามใหญ่ชามเล็กขนาดไหน สำหรับวิธีปรุงในชามเล็กก็ให้เราตักเล้ง ไปจัดใส่ชามให้เรียบร้อยเราค่อยเอาน้ำไปราดทีหลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตักกระดูกไปจัดใส่ชามนะครับ วิธีปรุงในหม้อเล็กใส่ชามนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงน้ำปลาครับ น้ำมะนาวแล้วก็พริกพริกนี่ผมหั่นแช่น้ำมะนาวไว้มันจะไม่ดำนะครับ น้ำตาลตัดรสครับ ผักชีกับผักชีฝรั่งครับ ตักน้ำซุป ตักน้ำซุปร้อนๆเทใส่ลงในหม้อ แล้วเราก็ชิมรสดูนะครับให้ได้ตามที่เราชอบ ขาดเหลืออะไรก็เพิ่มเติม จัดกระดูกใส่จานใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ราดด้วยน้ำซุปนะครับ มันน่าทานมันยั่วยวนมากครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ คือน้ำลายตามแล้วครับครับชิมน้ำซุปก่อน มันจี๊ดมากครับ ผมกลัวมันร่วงจริง ขอเป็นชิ้นนี้ก่อนครับ ที่ผมบอกเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันหลุดร่อนนะครับ มันเปื่อยนุ่ม แล้วน้ำนี่จี๊ดจ๊าดมากครับ วันนี้นี่ไม่ต้องไปไหนแล้วครับนั่งแทะตรงนี้แหละครับ อิ่มแน่นอนครับไม่ต้องกินข้าวครับ กับอย่างเดียวครับ กับเครื่องดื่มเย็นๆครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ว่าจะทำกินหรือทำขายนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ